นี่ลูก ลูก น้องทามากอจิ <laughs> ที่เคยโชว์ไปคลิปที่แล้ว อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงเอาลูกล่วงอะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดี หลังจากที่ใช้น้อง Multicolor เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแขนพันกัน Alma บี บี ตัวนี้นะคะ มาประมาณ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้งเออ ก็ใช้เรื่อยๆ ใจจริงคืออยากใช้ทุกวัน เออ ชอบมากเลยทุกคน ก็วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าเอฟใช้แล้วเป็นยังไง ชอบไม่ชอบมากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ list ข้อดีข้อเสีย เออ แต่ก็นึกข้อเสียไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะ <laughs> เออ นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นที่สิ่งที่เอฟประทับใจมากที่สุดกับตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ เอฟอะไม่คิดว่าน้องแบบ คือเข้าใจแหละว่า อ๋อ นางกรอบ คือตอนนี้ของมันเยอะ เดี๋ยวขอวางก่อน คือตอนแรกอะเข้าใจแหละว่าทรงของ Alma เนี่ย ไอตระกูล Alma ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่มันเป็นด้านข้างมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม เออ คือรู้แหละว่ามันใส่ของได้เยอะ เพราะว่าเอฟอะเคยใช้ Alma บี บี แล้ว Alma บี บี มันก็แบบเหมือนเป็นทรงที่มันหลอกตาทุกคน เออ มันใส่ของได้เยอะกว่าที่เราคิดนะคะ แต่ว่าพอมาได้ตัวเนี้ย คือเอาจริงไม่คิดเลยว่ามันจะแบบขนาดเนี้ย <laughs> มันใส่ของได้เยอะ feeling การใช้งานมันเหมือนใช้กระเป๋า tote หนึ่งใบ อย่างเช่นแบบ Dior Book Tote หรือแบบเข้าใจเลยที่คนชอบชอบใช้ Birkin น่ะทุกคน เออ รู้สึกยังไงอ่ะ ก็เป็นแบบอารมณ์ประมาณเลย อาจจะเข้าข้างตัวเองนิดนึง แต่แบบชอบมาก เออ คือใช้บ่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวให้ดูของก่อนว่าตอนเอฟใส่อะไรอยู่บ้างนะคะ ก็จะเห็นนี่ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูทีละชิ้นก่อน ชิ้นที่หนักที่สุด แล้วก็ไม่รู้จะพกมาทำไมเนี่ย แต่อยากพกมาให้ดูว่ามันใส่ได้ มันแบบแหลมๆขึ้นมานิดนึง แต่ก็ดูแบบ ดูแบบน่ารักอะ ดูใช้โทสคุ้มอะ เออ ทุกคนเป็นป้าคือเอฟอะเป็นนะ เวลาแบบใช้กระเป๋าโทสก็จะอยาก คือจริงๆอันเนี้ยเข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่โทสแหละ หรือว่าจะเรียกเป็นโทสได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ แต่ความรู้สึกอะมันเหมือนใช้กระเป๋าโทสนะคะ ซึ่งพอเวลาใช้กระเป๋าทรงโทสเอฟก็ชอบใส่ของเยอะๆ <laughs> ให้มันดูแบบล้นๆออกมาแบบ เอ้ย ฉันใช้คุ้มอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แบบวันก่อนๆนะเอฟ อ่า ซื้อครัวซองมาใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้จะถือยังไง คือมันมีกระเป๋าคอมด้วย มีมือถือด้วย มีอะไรด้วย ก็เลยยัดลงไปในน้องนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกดีที่ได้ทำนะ เพราะรู้สึกว่าใช้น้องคุ้มนะ ฉะนั้นอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือ Nintendo Switch พร้อมแบบเคสอันใหญ่เบ้งขนาดนี้ ซึ่งถามว่าใส่แนวนอนได้ไหม ใส่แนวนอน ใส่ได้ แต่มันจะเต็มมากเลย เอฟก็เลยแบบเสียบเป็นแนวตั้งมานะคะ อันนี้เป็นอย่างแรกนะ อย่างที่สองก็นี่ลูก ลูก น้องทามากอจิ ที่เคยโชว์ไปคลิปที่แล้ว อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงเอาลูกล่วงอะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนั้นน่ะไอคลิปแทงโก้อะที่เอฟเอาน้องตัวนี้มาโชว์ไม่รู้อันไหนจะได้ลงก่อนนะระหว่างอันนั้นกับอันนี้แต่ก็ให้รู้ว่าตอนนี้เอาทามากอตออกมาเลี้ยงจ้ะเป็นอย่างที่สองที่อยู่ในกระเป๋านะ แล้วก็มีตัว Pochette นะคะที่เป็นตัวลูกของ Bucket พี เอ็ม นะตัวนี้ใช้แทน mini pochette ได้ดีงามนะคะยกเว้นว่าที่เอฟเคยบอกว่ามันไม่ได้มี D-ring ทั้งสองข้างเนอะเวลาสะพายก็จะแบบเปิดหยิบของยากนิดนึงเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้เคยทำรีวิวไว้ฝั่งนี้เออเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้นะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันเป็นตัวการทดแทนที่ดีมากเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้แอลกอฮอล์สเปรย์ไอขวดที่เป็นรูปหัวใจที่ใช้ประจำอ่ะมันหล่นแตกในห้องน้ำอ่ะโอ้ก็ใช้นี้ไปก่อน AirPods นะคะไปเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ซับมันนะ เนื่องจากมีความรู้สึกว่ามีเรื่องให้พูดเยอะกับตัวนี้อ่าคาวี่ card holder นะคะใส่บัตรประกันบัตรรถไฟฟ้า อ่าแล้วก็นี่ตัวนี้เพิ่งได้มาเป็น แอล วี Clay เออใช้เป็นกระเป๋าสตางค์อยู่นะคะตอนนี้ อ่าแล้วก็ ในส่วนของแบตสำรองโทรศัพท์อันใหญ่เบ้งของ F เจ้าประจำนะ อ่าก็ แล้วก็มีกุญแจอยู่อีกนิดนึง โอ้ยเดี๋ยวนะ อ่ามีกุญแจอีกนิดนึงนะคะตอนนี้ที่ F ใช้อยู่อ่ะ F ได้ organizer มานะคะเป็นแบบนี้นะคือถ้าเกิดใครเคยเห็นคลิป unboxing อ่ะทุกคนตอนนั้นน่ะน้องมันจะมีความแบบแบนเออเหมือนแบบทรงมันมันเป็น Alma ที่ทรงมันเสียแล้วประมาณหนึ่งอ่ะทุกคนเออแล้วทรงมันจะแบบแบนๆออกข้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วทีเนี้ย F ก็เลยไปหา organizer มาใส่เนอะโดยที่ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะช่วยให้ทรงดีขึ้นขนาดนี้เออแต่ทุกคนดูตอนนี้สิ น้องมีความแบบโค้งมนทรงของ Alma ก็คือกลับมานะคะตัวนี้จะเป็น organizer ที่เป็นแบบสำหรับ Alma PM โดยเฉพาะนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากโน้ตไว้นิดนึง <laughs> คือมันเป็นความผิดพลาดไม่สิเป็นความ ยังไงดีบังเอิญแล้วกันเออคือเอฟอะมี organizer ของตัว Speedy ยี่สิบห้า อยู่ที่บ้านใช่ไหมที่เอฟเคยรีวิวและเอฟไม่ได้ใช้เพราะว่าใส่แล้วมันเป็นทรงมากเกินไป แล้วตอนนั้นตอนที่ unbox ตัวเนี้ยเอฟบอกว่า organizer ที่เอฟสั่งยังไม่มาคือคือตอนแรกอะสั่งเฉพาะของ Alma PM มาแล้วแต่มันยังไม่มา ก็เลยลองเอาของตัว Speedy ยี่สิบห้า ใส่ไปก่อนปรากฏใส่ได้ทุกคนพอดีเป๊ะ เออจริงๆอ่ะความยาวไม่เท่ากันนะตัวเนี้ยตัวความยาวฐานประมาณสามสิบสองเซน นะคะแต่ว่าในความที่ด้านในอ่ะมันมีแบบมันมีหนังข้างๆทุกคนเห็นปะ เนี่ยมันมีหนังข้างๆยื่นเข้ามาอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นตัว Organizer ของ Speedy ยี่ สิบห้า ก็คือใส่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดของใครที่แบบทรงมันไม่ค่อยดีอ่ะ เออ ที่เอฟบอกว่าแบบของเอฟอะตอนแรกทรงมันแบบแบนๆอย่างนี้ใช่ไหม มีความแบบดูบีบๆนิดนึง ใส่ตัว Organizer ของ Speedy อ่ะ มันจะไม่ช่วยเท่าไหร่ เออ พอแบบว่าได้ตัวนี้มาที่เป็นของ Alma PM โดยเฉพาะอะค่ะ ก็มันช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวทำให้ทรงมันกลับมาสวย ดูไม่เละเนาะ ตอนแรกอะมันจะมีความแบบตรงเนี้ย ไอ้หนังด้านบนอะมันเกิดจากการเปิดไปเปิดมาเยอะใช่ไหม มันก็จะมีความเละแบบดูไม่ตั้งอะ เออ ไม่ตั้งแข็งอะนะ พอใส่ตัว Organizer ตัวนี้เข้าไปก็โอเคมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้เป็น Organizer อะไรแพงมากมายทุกคน เอฟซื้อมาจากใน Shopee เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้ เออ ไม่ได้อะไรจากร้านเขาทั้งสิ้นนะ ใช้แล้วดีก็เลย อยากมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ อยากแนะนำนะ เป็นแบบนี้สีม่วง นี่น่ารัก อ่า ด้านในก็มีแบบกันชื้นอยู่นิดนึง แล้วก็สิ่งที่เอฟจะพกกับตัวนี้ประจำก็คือนี่ เป็นเสื้อกันฝนกระเป๋า เออ ซึ่งแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย เป็นเสื้อกันฝน เออ แล้วมันก็จะมีช่องให้หูกระเป๋าออกมาแบบนี้สำหรับเวลาฝนตกนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครสนใจ <laughs> อยากจะบอกว่า ถ้าเจอบอกด้วย เพราะว่าเจอในเซเว่นหนึ่งครั้งถ้วน แล้วก็ซื้อมาลองใช้แล้วปรากฏไม่เจออีกเลยทุกคนเอาจริงนะ มันเป็นเสื้อกันฝนกระเป๋าที่ขายอยู่ในเซเว่นนะเออ แล้วก็แบบไม่เจออีกเลยอะ <laughs> ฉะนั้นชี้เป้าให้ไม่ได้ แต่ถ้าใครเจอชี้เป้าให้ด้วย <laughs> ไม่เจอแล้วซึ่งแบบดีมากอันเนี้ยพกติดตัวตลอดนะคะ ด้านในน้องก็จะเป็นแบบนี้เป็นไมโครไฟเบอร์นะคะ ซึ่งตอนแรก อีกแหละเอฟบอกว่า ตอนแรกใบนี้ได้มาเป็นมือสองแล้วความที่มันสภาพมันไม่ได้ดีมากเนาะก็มันจะมีกลิ่นเออเป็นกลิ่นอับของกระเป๋าหลุยแบบรุ่นเก่าๆอ่ะเออจะได้กลิ่นตัวเนี้ยเนาะเป็นกลิ่นหนังกลิ่นแบบน่าจะเป็นเคมีปนๆกันแล้วกลายเป็นออกมาเป็นกลิ่นนี้ ซึ่งเอฟบอกทุกคนว่าเอฟมีวิธีแก้แล้วไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่ไปลองมาแล้วนะ <laughs> นั่นก็คือการไม่อยากแนะนำเลยอ่ะทุกคนวิจารณญาณนะว่าจะทำตามไหมแต่ว่าเอฟทำแล้วมันก็โอเคอยู่ แต่ไม่อยากรับความเสี่ยงอ่ะเออแบบกลัวแบบเอาไปทำแล้วแบบทำตามแล้วมันพังอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็วิจารณญาณนะคะนิดนึง <laughs> เอฟอ่ะเอาน้ำหอมฉีดเข้าไปที่ฐานกระเป๋าเลยจ้ะลูก <laughs> จริง ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยเป็นน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ เนอะเอฟชอบอยู่อันเดียวแหละ Chanel Number ไฟว์ ตัวใหม่ที่มันเป็นน้ำใสๆอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้เป็นน้ำหอมที่ซื้อมาแล้วเป็นคนไม่ฉีดน้ำหอมอ่ะเออแต่แบบชอบอ่ะซื้อมาก็ไม่ได้ใช้แบบโอ้โหซื้อมาสองปีแล้วมั้งน้องยังแบบเต็มขวดอยู่เลยอ่ะก็เลยฉีดเข้าไปค่ะทุกคนซึ่งตอนแรกก็กลัวนะว่าผ้ามันจะด่างไหมแต่ก็ไม่ด่างเออคิดว่าแบบตอนนั้นฉีดเข้าไปแล้วคิดว่าถ้าด่างก็ช่างมันเถอะใบเนี้ยเราคงแบบซื้อไว้ใช้จริงๆจังๆอ่ะเออปรากฏก็ไม่ด่างแล้วก็ กลิ่นก็โอเคมากขึ้น เหลืออยู่นิดหน่อย ต้องไปซ้ำ <laughs> ของนี้ต้องซ้ำ เดี๋ <laughs> ยวขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครเอาไปใช้อะก็ก็ดูดีๆแล้วกันนะ เออเอฟกลัวข้างในมันด่างอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำหอมมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรืออะไรหรือเปล่าอะเนาะนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวนี้กันนะคะ เริ่มจากข้อดีเลยนะทุกคนอย่างที่เอฟบอก คือถ้าเกิดแบบ ใครที่ได้มาแล้วเป็นตัวที่แบบทรงมันไม่ได้เสียมากอะ่ะ มันก็อาจจะไม่ต้องใส่ organizer ก็ได้ แต่เอฟคิดว่าพอใส่ organizer เข้าไปทุกคน ความที่ organizer ทั่วไปอ่ะ มันมีช่องมีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราสามารถแบบจัดระเบียบของในกระเป๋าของเราได้แบบดีมากขึ้นอ่ะ เออ แล้วมันก็เป็นระเบียบมากขึ้น มันทำให้เอฟชอบใช้ใบนี้มากขึ้นอีกนะคะ คือข้อดีข้อแรกเลยคือมันใส่ของได้เยอะนะ แล้วยิ่งบวกการใส่ organizer เข้าไปอีก มันทำให้แบบเราสามารถแบบ เออ มันคือ organizer อะ เข้าใจใช่ปะ มัน organize ของของเราอะได้ดีมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีที่ผนวกกัน พอบวกกันเข้าไปแล้วกลายเป็นว่าแบบ เอ้ย มันแบบ perfect กับการใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่สอง ก็คือตอนเป็น Alma บี บี อ่ะ ตอนที่เอฟใช้ Alma บี บี อ่ะ เอฟต้องปิดรูดซิปปิดตลอด เพราะว่าเคยเปิด คือความ Alma บี บี เราก็จะใช้แบบเป็น shoulder bag ใช่ไหม ห้อยๆ ลงไปเนาะ แล้วพอเปิดกระเป๋าทิ้งไว้เคยมีคนมาทักว่าคุณคะกระเป๋าเปิดอะไรเงี้ย แล้วแบบเออจริงๆก็ตั้งใจเปิดแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉะนั้นอ่ะตอนเป็น Alma บี บี ที่เอฟใช้อ่ะค่ะ มันก็จะต้องเปิดปิดอยู่ตลอด ซึ่งมันบางทีไม่ค่อยสะดวกนะ แต่ว่าใบเนี้ยพอความที่มันเป็น top handle ทุกคนเราคล้องอยู่กับแขนอย่างเงี้ย เออ เอฟรู้สึกว่ามันสะดวกกว่า Speedy ด้วยนะ ที่ความที่เปิดปุ๊บอย่างเงี้ยแหกออกมาอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน แค่อย่างเงี้ยเองอะไม่ต้องเอาออกมาจากแขนอะทุกคนจะเห็นว่า ปากกระเป๋าอะมันกว้าง เออพอปากกระเป๋ามันกว้างปุ๊บหยิบของได้ง่ายมาก เออคือ ไม่รู้สิเอฟเคยใช้ Speedy เอฟอาจจะใช้แต่ Speedy ไซส์ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากเนอะประมาณไซส์ยี่สิบห้าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบไม่ได้เอาหูออกมาอย่างเงี้ยเอฟรู้สึกว่ามันหยิบของยากกว่าอันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พออันเนี้ย ปากมันกว้างเนี่ยทุกคน พอขยับหูจับมันออกมาแค่เนี้ยไม่ต้องเอาออกจากมือ เราก็สามารถแบบหยิบของได้ทุกอย่างเลยนะคะ และยิ่งพออย่างที่บอกพอมี organizer เนี่ย ก็คือมันแบบสะดวกในการใช้งานมากๆเลยทีเดียวทุกคนนะคะ อันนั้นคือข้อดีข้อแรกคือน้องใส่ของได้เยอะ ข้อดีข้อที่สองคือน้องไม่ได้หนักเกินไป เออตอนแรกเอฟคิดว่าพอเป็นตัว multicolor มันจะหนักหน่อย เพราะว่าเนี่ยทุกคนดูสีดีทง detail มันจะมีหมุด ซึ่งอีหมุดเนี่ย <laughs> รอบเลยจ้ะ เออ มันจะมีหมุดแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มี detail เยอะ เอฟก็รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันจะหนักไหม ปรากฏว่าน้องไม่ได้หนักเลยอะเออ คือถามว่ามันเบาโหวงเหมือน Speedy ไหมก็ไม่ใช่แหละ เออ มันมีน้ำหนักในตัวของมันเองอยู่ แต่มันจะไม่ได้หนักเหมือนแบบจัมโบ้อะไรเงี้ยที่แบบเออใส่ของไปนิดนึงแล้วหนักเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ใส่ของประมาณนึงอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เอฟใส่อ่ะก็หนักพอสมควรนะเพราะมี Nintendo Switch ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่มีอ่ะในชีวิตประจำวันอ่ะน้องก็แบบไม่ได้หนักเลยทุกคนใช้ได้สบายๆมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่สามอันนี้อาจจะเป็นข้อดีแบบเขาเรียกว่าไงเข้าข้างตัวเอง <laughs> เข้าข้างกระเป๋าตัวเองนิดนึงคือปกติอะในความคิดส่วนตัวนะทุกคนคือ Alma PM อะเออมันเป็นไซส์ที่แบบไซส์ประมาณเนี้ยสามสิบสองเซนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเป็นลาย monogram อะเอฟรู้สึกมันเป็นกระเป๋าที่แก่เออพูดเลย <laughs> ปกติจะเป็นคนคิดว่าแบบเฮ้ยแก่ไม่แก่อยู่ที่หน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า มันแต่ว่าพอเป็น Alma PM อะเอฟรู้สึกว่ามันเป็นทรงที่แก่ เนื่องจากมันเป็นทรงคลาสสิกเป็นทรงโดมอย่างนี้เนาะแล้วก็พอมันเป็นลาย monogram อ่ะมันจะมีความแบบเอ้ยน้ำตาลครีมอะไรเงี้ยตัดกันดูคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกโคตรๆเออเอฟก็เลยรู้สึกว่า Alma PM อ่ะมันเป็นกระเป๋าที่ดูแก่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาใช้ นะคะแต่ว่าข้อดีของใบนี้คือพอเป็นน้อง multicolor ปุ๊บอะ มันจะมีความสนุกในการดีไซน์มากขึ้นนะทุกคนคือมันดูมีสีสันดูมีอะไรแล้วหมุดตรงเนี้ยเวลาถืออะค่ะก็มันจะเล่นแสงมากเลยนะเนี่ยมันจะเล่นประมาณเนี้ยแบบฟุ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 บอย่างเงี้ยเออเอฟรู้สึกว่ากลายเป็นว่าพอเป็นน้อง multicolor เอฟชอบมากมากเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าทรงมันก็เป็นทรงคลาสสิกถูกไหมไม่ได้เป็นทรงแบบประหลาดๆ <laughs> คือมันจะมี multicolor หลายๆตัวที่ทรงมันดูประหลาดเกินไปที่จะเอามาใช้งานนะคะตัวนี้ยังเป็นทรงคลาสสิกแล้วก็มีความสนุกในตัว pattern ของมันและแถมยังมี detail แบบหมุดหมุดเล่นแสงตัวนี้อยู่ด้วยเอฟก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบอาจจะเป็นความคิดส่วนตัวข้อดีส่วนตัวนะแต่ตัวนี้ชอบมากเลยทุกคนรู้สึกว่าใช้ได้ทุกโอกาสเอาจริงวันนี้เอฟใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น เอฟก็ใช้น้องคือ no care กระเป๋าฉันสวยทำไมล่ะฉันจะแต่งตัวยังไงก็ได้ <laughs> นะคะก็รู้สึกว่าชอบน้องมากเลยเออคืออันเนี้ยบอกตรงนะว่าตอนซื้อมาตอนแรกก็ลังเลว่าแบบเอ้ยซื้อมาจะได้ใช้ไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเนอะพอเป็น multicolor เป็นอะไรที่แบบ discontinue limited อะไรเงี้ยเอฟก็จะไม่กล้าใช้เหมือนอย่างที่เอฟมีตัว Sac Plat เออ Cherry อยู่ที่บ้านนะคะตัวนั้นแบบโอ้โหเป็น least use เดี๋ยวไว้มาทำว่าอะไรที่เป็น least use ใน collection เอฟบ้างนะตัวนั้นแบบไม่กล้าใช้เลยแบบเก็บอย่างเดียวนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยตั้งแต่ได้มาก็แบบใช้รัวๆเออเอาจริงคืออย่างเดียวที่กลัวนะที่กลัวเลยก็คือตัวหนัง cowhide เนี่ยกลัวมันจะดำดำแบบดำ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 อ่ะเออก็เลยแบบพยายามยั้งยั้งไม่ใช้ทุกวันนะคะแต่เวลาเอาออกมาใช้ก็คือใช้ต่อเนื่อง สองสาม วันติดกันอะไรเงี้ยซึ่งปกติอ่ะเอฟเป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าทุกวันเออแต่พอได้ใบนี้มาแบบโอ้โหใช้รัวๆต้องบังคับตัวเองเปลี่ยนอ่ะพอรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนอกจากน้องจะเก่าเร็วเดี๋ยวกลายเป็นว่าใบอื่นเราไม่ได้ใช้นะคะฉะนั้นน่ะก็แสดงความแบบ คลั่งไคล้ ในน้องใบนี้แบบมากๆเลยทีเดียวนะเออคือน้อยครั้งนะคะที่ซื้อมาแล้วจะรู้สึกว่าอยากใช้อีกอยากใช้อีกอยากใช้อีกอะไรเงี้ยบางทีก็ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าพอหายเห่อะสัก สองสาม วันก็เปลี่ยนแล้วก็กลับสู่ลูปปกติ แต่อันเนี้ยเป็นอันที่หยิบออกมาใช้หยิบออกมาใช้หยิบออกมาใช้เนาะก็เป็นอีกอันนึงที่ชอบมากๆเลยนะคะแต่ใดๆคือมีข้อดีน้องก็ต้องมีข้อเสียเนาะข้อเสียอย่างแรกเลยทุกคนก็คือไอ้ทรงนี่แหละเนี่ย เห็นป้าว่าเอฟเอา organizer ออกมาแล้วใช่ไหมน้องจะมีความแบนอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาที่ได้มามันแบนแบบอย่างเงี้ย ซึ่งเอฟอะไม่โอเค <laughs> เอฟไม่ชอบกระเป๋าที่มันเสียทรงนะคะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เป็นข้อเสียอย่างยิ่งยวดของรุ่นนี้เลยนะเออไม่ได้พูดถึงแค่ใบนี้นะก็คือทรงที่มันน่าจะเสียง่ายอืมคือไม่เคยมี Alma PM ที่แบบเป็นมือหนึ่งนะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ยจุดที่แบบหนังมันจะย่นย่นนิดนึงอะทุกคนเห็นปะมันจะไม่แบบ มันจะไม่เพรียวตรงอ่ะเออจุดที่มันหนังมันเริ่มคืนตัวเริ่มแบบย่นย่นนิดนึงเนี่ยมันนานแค่ไหนแต่สุดท้ายก็คือมันเกิดขึ้นได้ค่ะทุกคนมันต้องระวังอ่ะเออเวลาเปิดใช้งานหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงหรือถ้าเป็นใบที่เก่าแล้วแบบอันเนี้ยของเอฟอะแบบไม่ต้องแคร์แล้วยังไงมันก็ เยินไปแล้วอยู่ดีอ่ะก็ใส่ organizer ก็จะช่วยได้นะคะก็เลยอยากจะพูดถึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะระวังไว้ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ Alma PM เนาะไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะล่วงล่วงเกือบล่วง <laughs> มันจะมีสิทธิ์ที่แบบเออไอ้ข้างบนเนี้ยหนังเนี้ยมันจะเสียนะแล้วยิ่งใดๆคือไอ้หูแบบตรงเนี้ยทุกคนเห็น detail หูตรงนี้ป่ะ มันทำให้มันมีน้ำหนักเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันจะแบบมีความแบบ แอ่นลงมาตามน้ำหนักหูอย่างเงี้ยเออก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรระวังนะคะแต่ว่าตัวรุ่นปกติเนี่ยก็คงไม่ได้อะไรมากเพราะว่ารุ่นปกติมันไม่ได้มีแบบหมุดหรืออะไรเยอะๆที่มันมาถ่วงน้ำหนักเยอะขนาดนี้เนาะข้อเสียข้อต่อไปก็อาจจะเป็นด้านในของตัวนี้นะเอฟไม่แน่ใจอะจำไม่ได้ว่าของตัว Alma PM น่าจะเป็นผ้าปกติมั้งเออแต่ว่าตัวเนี้ยความที่มันเป็นไมโครไฟเบอร์ค่ะทุกคนก็คือมันจะมีความแบบมีกลิ่นอับได้ง่ายแบบต้องระวังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มันอาจจะแบบเช็ด ทำความสะอาดลำบากนิดนึงเออคือไม่แน่ใจว่าแบบจะทำความสะอาดมันยังไงดีถ้าเกิดมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ ดู ดูดูแลยากนิดนึงอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะทีนี้ข้อเสียข้อต่อไปความที่น้อง multicolor แน่นอนมันจะสวยก็ต่อเมื่อมันตัดกับหนังสีครีมหนัง cowhide ของหลุยแบบนี้เนาะฉะนั้นน่ะหนัง cowhide ตัวเนี้ยคือนอกจากว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีความแบบสีคล้ำขึ้นตามกาลเวลาแล้วเรายังต้องระวังตรงนี้ทุกคนเนื่องจากมันเป็นกระเป๋า top handle เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันโดนกับแขนเราอะมันจะดำอย่างแรกดำไปเป็นอย่างแรกนี่เอฟไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตั้งแต่เอฟได้มาเนี่ยมันดำขึ้นหรือเปล่า หรือว่า มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยทุกคนเห็นป่ะความแบบสีเข้มอันนี้ในกล้องมันจะดูอ่อนนะแต่ว่าจริงๆมันจะเข้มกว่าแบบในกล้องอีกนิดนึงนะคะก็เป็นจุดที่เอฟค่อนข้างแบบ ยังไงดีนะแต่ว่าจะหาแบบไหมพรมถักแบบหูกระเป๋าอะไรเงี้ยมาปกป้องเอฟก็ไม่ชอบลุคอะเอฟรู้สึกว่าลุคมันจะเยอะไป เอฟก็เลยแบบเออไม่ไม่อยากเอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ใดๆก็คือ <laughs> ก็ต้องแลกอะเออกับการที่หูจับมันจะดำเร็วขึ้นและดำเป็นจุดแรกนะคะก็หาผ้ามาพันหรอก็ดูไม่ค่อยอะเอฟรู้สึกว่าน้องอะอย่างเงี้ยสวยแล้วเออแล้วก็จริงๆเอฟจะมีตัวดอกมูราคามิเนาะเอามาห้อยเข้ากันนะคะแต่ว่าวันนี้ลืม <laughs> ก็เลยแบบเออไม่ได้เอามาห้อยนะแต่รู้สึกว่าถ้ามี detail อะไรไปมากกว่านี้เอฟจะรู้สึกว่าน้องเยอะไปแล้วเออก็เลยไม่ได้อยากหาอะไรมาพันหูนะคะแต่ว่าเป็นจุดที่อีกจุดหนึ่งที่ควรระวังยิ่งเอฟเป็นคนแบบทาโลชั่นเออเช้าทาโลชั่นเย็นทาโลชั่นอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีน้ำมันที่ออกมาจากผิวเรามากกว่าปกตินะคะก็เป็นจุดที่เออต้องต้องรู้ไว้อะ <laughs> ไม่รู้จะปกป้องกันยังไงแต่ก็ต้องรู้ไว้ <laughs> นิดนึงนะคะก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดมันเก่าไปมากๆจะจะส่งไปเปลี่ยนหนังคาวไฮพวกนี้ใหม่นะคะแต่ว่าความที่มันเป็นรุ่นแบบเนี้ยมันคงแบบราคาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เออจริงๆราคาน่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะอ่ะอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่เอฟนึกถึงออกได้เนอะก็คือก้นของตัวนี้มันไม่มีหมุดเออมันไม่มีหมุดใต้กระเป๋าฉะนั้นเวลาวางบนอะไรก็ตามมันจะสัมผัสสิ่งนั้นเต็มๆเออนึกภาพแบบโอ๊ยแขนนางก๊อฟ นึกภาพนะทุกคนถ้าเกิดสมมติเราวางบนโต๊ะเช่นโต๊ะทำงานอืมมันมีหมุดปุ๊บมันก็จะหนังตัวเนี้ยหนังคาวไฮตรงเนี้ยก็จะไม่ได้แบบโดนโต๊ะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีตรงที่มันมันหย่อนหย่อนลงมาหน่อยรับน้ำหนักเยอะแล้วก็แบบโดนหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่ไม่มีเลยแบบเนี้ยคือมันโดนเต็มๆไงแล้วถ้าเกิดโต๊ะเปื้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเราไม่ทันได้สังเกตอะก็งานงอกนะ แบบเนี้ยแบบที่มันมีเนี่ยมีดวงดวงอะไรลายๆอย่างเงี้ยนะคะก็มันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคนคือถามว่าถ้าเป็นคนไม่ซีเรียสเออไม่ได้แบบเออซื้อมาใช้น่ะช่างมันอะไรเงี้ยก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบซีเรียสหน่อยอยากให้มันแบบดูแบบโอเคโอเคแบบ clean clean อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงสำหรับตัวนี้ซึ่งในความแปลกคือของ พี เอ็ม อ่ะมันไม่มีหมุดใช่ไหมแต่ตรงตัว Alma บี บี ที่เป็นรุ่นเล็กอ่ะมีหมุด งงไหม เอ๊ะหรือรุ่นใหม่เขาทำออกมาแล้วมันจะมีหมุดแล้วหรือเปล่าเออเดี๋ยวขอไปเช็คในเว็บไซต์หลุยก่อนว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะมีหมุดแล้วหรือยังแต่ว่าตัวเนี้ยมันประมาณปี สองพัน ต้นๆน่ะมันยังไม่มีหมุดอ่ะทุกคนก็ตามที่เห็นน่ะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบเออต้องระวังนิดนึงต้อง concern กับมันนิดนึงนะคะอ๋อนึกออกเลยข้อเสียอีกข้อนึงข้อสุดท้ายเป็นข้อแถมเนื่องจากมันยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยเออ <laughs> พูดยาวนะคะคือกระเป๋าด้านหน้าเนี้ยทุกคน มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยได้ใช้เลยเอาจริง เนี่ย ถามว่ามันลึกแค่ไหนลึก ลึกเท่านิ้วเนี่ย เออ ลึกเท่านิ้วเอฟเนี่ยก็นะ ไม่เคยได้ใช้เลย แล้วก็ไม่เคยได้เปิดเลย เนื่องจากว่าอย่างที่เอฟบอกอะพอเอฟใช้อะเอฟใช้แบบเปิดฝาอย่างเงี้ยทุกคนแล้วใส่ organizer เข้าไปใช่ไหมแบบของบางทีมันก็เสียบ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 อยู่ คือไม่มีอะไรที่จำเป็นจะต้องไปใส่ในกระเป๋าด้านหน้า ฉะนั้นกระเป๋าด้านหน้านี้ไม่ได้ใช้งานเลยมีไว้แบบแค่นั้นแหละ เออ มีไว้ตกแต่ง ให้ดูเหมือนน้องแบบยีอย่างเงี้ย <laughs> น้องแบบดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์เหมือนเป็นซีลีนไหม ตัว luggage อะที่เขาบอกว่าเป็นหน้าหุ่นยนต์อะตัวนี้ก็คล้ายๆอยู่นะ เออ ได้อยู่ <laughs> ยี นะคะ ประมาณนี้ ฉะนั้นตัวแรกตัวเนี้ยไม่เคยได้ใช้เลยทุกคนแบบไม่เคยเลยเอาจริงเนี่ยเปิดเป็นครั้งที่สองมั้งเมื่อกี้ เปิดครั้งแรกคือตอน unbox เปิดครั้งนี้คือครั้งที่สองจริงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ๋อ แล้วก็มีโน้ตอย่างหนึ่งคือที่เอฟเคยบอกว่า ตัวนี้เอฟจะเอาสายยาวมาใช้สะพายไหล่ดีไหมอะไรเงี้ย ลองแล้วค่ะ ไม่ work เนื่องจากทำไมรู้ไหมพอมีสายมีสายปุ๊บ การคล้องสายของตัว Alma บี บี แล้วก็ตัว Alma ในตระกูล Alma ทั้งหลายเนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือเราต้องคล้องห่วงฝั่งนี้ข้างนึง แล้วก็ห่วงอีกฝั่งอีกข้างนึง แล้วเวลาน้ำหนักมันเกิดขึ้นนะทุกคนกระเป๋ามันจะเบี้ยวแบบเนี้ยเออมันจะเป็นแบบลักษณะแบบเบี้ยวอะเนาะซึ่งพอของเอฟอะมันเป็นใบที่มีอายุเยอะพอสมควรแล้วหนังตรงเนี้ยมันทรงมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะพอคล้องสายแบบนั้นอะโอ้โห ความเบี้ยวบังเกิด <laughs> ความแบบพินาศสันตโรบังเกิดนะคะ มันไม่สวยเลย มันเบี้ยวไปเบี้ยวมา ซึ่งแบบเออเอฟแบบรู้สึกไม่โอเคอะฉะนั้นน่ะใบเนี้ยเหมาะกับการเป็น top handle ที่สุดแล้วเออนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหน สอบถามไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ เริ่มเมื่อย เริ่มถือนาน เริ่มเมื่อย น้องไม่ได้หนักนะ แต่แบบพอนานมันก็เมื่อยอยู่ดีนะคะ ก็แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง F ไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้เรามารีวิวของใหม่ๆกันอีก ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน วางก่อน สวัสดีค่ะ